เออ นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่เราทำไมเราตัวเหลืองเนี่ยมันนุบเลย นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย มีคนอยู่ตรงนั้นด้วย สไลด์ลาย นั่งลาย เออเออโอะโอะอะไรอีกเนี่ย เฮ้ยรถ <laughs> รถเป็นไรอะเมื่อกี้ อ้าวสวัสดีตำรวจ สวัสดี แล้วไอ้พวกนั้นอินทาไม่ ไอ้พวกนั้นอินทานี่หว่า <laughs> เราจะมาดูกันนะ โอ้ยโอ้ย มาดูกัน ไม่อินทารถนะ เอ้า เฮ้ย <laughs> นั่นกูบอกเลยอย่าอินทาไงเพื่อน อ๋ออ๋อเป็นเคียอะไรเพื่อน เฮ้ย อย่าอินทาดิเออ <laughs> มึงไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะเพื่อน กูอินทาก็ได้วะ กูอินทา กูอินทา อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ขนาดพวกนี้มันยังอินทาเลยวะเนี่ย ไปแล้ว ไม่อินทาหรอก กูรถชนเนี่ย เออ คลิปกูน่าจะติดเหลืองแล้วเพื่อน